พี่น้องคุณมาไล่แทนหนักบ้องกูร่หง่งคุณมาเนี่ยอนาคตหมอรักขัดขัดเป็นนักเอกหมอรับเป็นเลนเซอร์ก่อนเป็นนัไอีเมสหน่อยแต่นักน่อยเวาถ้ามีเป็นเลนเซอร์ขนลากขนหมอนอสดุนในก่าคุณมาเป็นใชรเป็นเลนเซอร์ก่อนโอ้เป็นเลนเซอก่อน Ô phần mặt của nhà đầu tư mà để mà ăn cơm ăn đấy là sức khỏe của เดือยลดตามกรบขอเอากระเช้าเขาพบขอบใจได้อีแม่ขอสำหรับน้ำใจเอาแม่งเองเคยบอกพี่กับน้องเนตหน่อยจะลบไปเ้าพ่อละสุดติอ่าน้องก่อนอื่นเบิดการขอขอบใจสำหรับน้ำใจให้นักศิลปินโตน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาขอเบิ่งปารมีอีพออีเม่ของของเฮาแล้วก็มาขอขอแพงขอเป็นพี่น้องขอเป็นลูกเป็นลานอยู่น้ำบานน้ำเมืงเน้องพี่น้องนเนาะอหักแพงสีสมิวบ้นท่นานบอกหักยก็ขอให้หักไม่น่อยนาอพี่น้องเนาะหากักแหงแบ่งปันปน,นักศิลปินท่านกวยศิดังไปได้ท่านสิดังดีก็ขอเบิ่งปารมีอีพออีเม่เน,นี่ยละนาองขอสิมีเข่ามาแล้เพน่า เออท่ากีิพอบ่ให้สนับสนุนถูกพี่น้องของบุหางกระพุ่งสุโขเรมาเยี่ยมมายามน้อพี่น้องนอกที่งานอ่ะขอฝากพระเอกไม่เนิ้อพี่น้องเ้วยอความกำลังปัน่นกำลังหมอออกแต่ใครไม่ไม่พี่น้องแต่ไม่นมเนาะอันว่าฝากพี่บากตอน,นะพี่น้องให้สนับอมสนับสนุนอีพอีเมยของหัวเฮาเนาะ สร้งมารัใหม่ๆขึ้นมาพี่น้องอาศัยเฉพาะอีเมลของพวกเฮาให้กำลังใจแห้งเสียโดยเฉพาะใหญ่ไงคนนั้นเลยเตอนบอกรงนนก็มองก็ละหยเอ้เอกระหอัางไหลนัายงหพี่น้องยืนสลอดเสล่ยยูุ่ท่านมารุ่งในมารงมท่านบ่เขาในมร่งหมาแจ้งแท้อาพบกับเพ่งสีสวีวันใหม่กับพระเอกน้อยใหม่ในส่วนละเน่อก่อนพี่น้องือนี้เขาจะเต็ เป็นอย่างติดตามฮับสมฮับท่านนัากัดดอกบีนองเนาะส่วนคอนเสิร์ตนี่เพลงสีสีบ้านขอกล่าเข้ามาคะพี่้องอตเมื่อเลพี่น้อง่สวยเลยได้มือนี่เสื้อติ่เนี่ยเอเปียผอวเปียผมอห็ดสวยเด้อ

แม่บาลูกสงไมด่า

หลังใจร้ายขนาดพี่น้องคิดว่าสิบผมามาลายปานีพี่น้องเอ้ยเอาเมาื่อสิบเนี่ยวปะไก่ผ่าเสียงสวรรค์ของกาพีกนนันนองกาพอคาเมาสบานบันดาบโบน้อพี่น้องเนาะเมืองไซบุทองเมนบพี่น้องแย้สวรรคิ์นักีเอาทองประไก่ผ่ามาอนีริกามาทำขมาเสินของพระอาจารย์กับสาวหน่อยเก็บโค้กข้ามด้วยพี่น้องเด้ออาพุน บผมเอาเด่นสวยพี่น้องผมเอาแต่หมอลำรวยรวยมาหนีเพ่นว่าเพ่นว่าโฉบเป็นโฉบมาหนีเพ่นว่าเอาทั้งปะไก่ผ่ากับผมเอามาหลายพี่น้องมาเลยพี่น้องขอวันใหม่คิดหนาเดจ้าอยู่ดีมีเพียงหัว้องกาคนเด้อเด้อค่ะสบายเอาขอแจกการในพี่น้องเด้อวันที่แปดทีมงานนะข้ามเกี่ยวดวงใจ่ปะไก่ผ่าจะไปทำการแสดงอยู่บ้านผาดานเมืองไส้บุทองพี่น้อง เต็มวงเสพสดพี่น้องใคอยากเบิ้งว่ามันสิใหญ่สำได่เด่นเสือสิมีจักชีวิตไปเบิ้งดูนั่งพี่น้องวันที่สิบเอ็พี่น้องอยู่บาน่าพูดได้พี่น้องเด้อเมื่อไส้บุทองอีกพี่น้องบางที่เมื่อื่น